ดงพระธรรมเทศนาที่นี่ เมื่อมา ก็อยากจะฝากธรรมะฝากข้อคิด และเป็นอานิสงส์ ให้แก่ท่านทั้งหลายว่าการที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานบำเพ็ญกุศลศพของใครก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นของบรรพชิตหรือของคฤหัสถ์ เราท่านทั้งหลายย่อมมีวัตถุประสงค์ เราท่านทั้งหลายย่อมได้ข้อคิดย่อมได้ธรรมะ ในการมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพนั้น ในค่ำคืนนี้ก็เช่นเดียวกัน ใช้เวลาไม่มากเพราะว่าอยู่ไกลด้วย ก็อยู่ไกลอาตมาก็อยู่ไกลท่านทั้งหลายก็ไกล แต่เมื่อมาแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ต้องฝากธรรมะฝากข้อคิดให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า งานบำเพ็ญกุศลศพที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วม ในแต่ละค่ำคืนของหลวงพ่อนี้ หรือท่านทั้งหลายบางคนบางท่านอาจจะมาในค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกว่า สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้กระทำนี้ย่อมเป็นอานิสงส์และเป็นธรรมะข้อคิดฝากไว้ว่าเป็นงานที่พิเศษแปลกและแตกต่างกว่างานอื่นๆทั่วๆไป งานบำเพ็ญกุศลศพจึงเป็นงานที่แปลกและพิเศษแตกต่างกว่างานอื่นๆทั่วๆไปเพราะ งานบำเพ็ญกุศลศพเป็นงานที่ประกอบด้วยกิจทั้งสาม และธรรมทั้งสี่ธรรมคือธรรมะ กิจทั้งสามเป็นไฉนหนึ่งสังคหกิจ สองปูชนียกิจ สามทักษิณานุปทานกิจนี่คือกิจทั้งสาม ประการที่หนึ่งสังคหกิจ สังคหกิจคือการสงเคราะห์อนุเคราะห์ ต้องการที่จะกระทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลอุทิศถวายแด่ดวงจิตวิญญาณของหลวงพ่อที่จากไป มีวันกลับ เราท่านทั้งหลายจึงต้องการสงเคราะห์อนุเคราะห์บำเพ็ญให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล แล้วอุทิศถวายแต่ดวงจิตวิญญาณของท่านยกิจ ปูชนียกิจคือการบูชายกย่องในคุณงามความดีของหลวงพ่อพระครู องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า บูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคลสูงสุดแก่ชีวิตเราท่านทั้งหลาย ถามว่าท่านทั้งหลายนี่ได้บูชาอะไรหลวงพ่อพระครูบ้าง เราทุกคนทุกท่าน ได้บูชาหลวงพ่อพระครูด้วยสามลักษณะด้วยกันหนึ่ง บูชารูป สองบูชาร่าง สามบูชารอย ประการที่หนึ่งที่บอกว่าบูชารูป ศิษยานุศิษย์ท่านอาจารย์พระครูรักษาการเจ้าอาวาสก็ตามพุทธบริษัท วัดน้ำหักก็ตาม ได้นำรูปของหลวงพ่อพระครูมาตั้งตรงนี้ ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นหน้าตาอากัปกิริยาของหลวงพ่อเป็นเช่นไร ว่าตอนหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านมีหน้าตารูปร่างอย่างไร เราท่านทั้งหลายได้มาเห็นเพราะถ้าไม่มีรูปถ้าศิษยานุศิษย์ไม่นำรูปของหลวงพ่อมาตั้งตรงนี้มาบูชาตรงนี้ เราท่านทั้งหลายก็ไม่เห็นหน้าตารูปร่างของหลวงพ่อคุณงามความดีของหลวงพ่อ จึงนำร่างของหลวงพ่อมาประดับประดาใส่หีบด้วยอย่างสวยสดงดงามว่าแต่คุณงามความดีของหลวงพ่อมีมากมายหลายประการไม่สามารถจะบรรยายได้เมื่อเราระลึกนึกถึงในคุณงามความดีของหลวงพ่อสิ่งที่หลวงพ่อได้กระทำได้สร้างตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เราจึงทำให้ท่านทั้งหลายได้นำร่างของหลวงพ่อมาบูชา ปทา โอวาทคือคำสั่งสอนที่หลวงพ่อพระครูจารุวรรณวิสุทธิ์ท่านได้สั่งสอนอบรมเราท่านทั้งหลายมาเป็นเวลานาน ว่าท่านพูดอย่างไรท่านสอนอย่างไร เราก็บูชาในการประพฤติปฏิบัติตามในพ่อไม่ใช่เฉพาะพูดเท่านั้น แต่หลวงพ่อทำให้เราท่านทั้งหลายเห็นในฐานะศิษยานุศิษย์ นี้จึงเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการบูชาที่เราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการบูชารูปบูชาร่างและบูชารอยไปตั้งและประดิษฐานไว้ดีแล้วในประสงค์ ย่อมสำเร็จเป็นประโยชน์เกื้อกูลในสัมปรายภพแก่ดวงจิตวิญญาณของหลวงพ่อถามว่า เราท่านทั้งหลายทำไมเราต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าบุญเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้า รวมความว่าบุญนั่นแหละคือทุนหนุนชีวิตหนุนให้ตอนอยู่ก็มีคนรักหนุนให้ตอนจากก็มีคนอาลัย หนุนให้ตอนอยู่มีผู้อุปัฏฐากหนุนให้ยามพลัดพรากมีผู้อุปถัมภ์ หนุนให้ตอนอยู่มีผู้เลี้ยงกายหนุนให้ตอนตายมีผู้เลี้ยงวิญญาณที่หนึ่ง ความเสียสละ เราทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ เราทุกคนทุกท่านนี่เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ แม้ว่าฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนแต่เราท่านทั้งหลายก็เสียสละความสุขส่วนตัวต้องการมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงจิตวิญญาณของท่านนี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองคือความสามัคคี งานบำเพ็ญกุศลศพนี่เป็นงานสามัคคีโดยเฉพาะเป็นงานของพระเพราะอะไรท่านทั้งหลาย ถ้าคณะสงฆ์ก็ตามพุทธบริษัทก็ดีกรรมการวัดก็ตามไม่มีความสามัคคีไม่สามารถจะจัดงานบำเพ็ญกุศลศพนั้นให้สำเร็จลุล่วงมาได้งานนี้ทุกคนทุกท่านทุกฝ่ายซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อมีความสมานสามัคคีความสามัค